Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA Barbor Channel ครับ แล้ววันนี้ฮะผมก็จะมาเปิดแพ็คแบบจัดหนักเลยนะ ต้องบอกว่าขอบคุณเจ้าของไอดีมากๆเลยนะครับ ที่ให้ผมเปิดนะ ผมไม่ได้เปิดของแพงนี้มานานละ โอเคสำหรับวันนี้มันก็จะมีกล่อง สี่ร้อย บาท แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกล่อง สี่พัน บาทนะครับ แต่ที่จริงราคามัน ห้าพัน บาทด้วยล็อกเกอร์ แต่ว่ามันลดเหลือ สี่พัน แล้วทีนี้ปุ๊บ ผมก็ไม่รู้แหละเจ้าของดีเขาไปซื้ออะไรยังไงก็นั่นเป็นสิทธิ์ของเขาครับ แต่วันนี้เราจะมาเปิดให้เขานะฮะ แล้วก็เงินมันเหลืออีก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อกล่อง สี่ร้อย บาทนะฮะ คิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว โอเค ไป นี่ฮะ ไอเทมที่ผมบอกนะ ราคา สี่พัน บาทครับเนี่ย โอ้โห มี ซี พี คัดชื่อ ห้า ชิ้น แล้วก็ไอ้สองชิ้น แล้วก็การ์ด สี่ร้อย เอ็ม นะ แล้วก็จะมีนักเตะยุโรปที่ไม่มีโกนะ โอเค เดี๋ยวเริ่มจาก top สองร้อย ก่อนเลยนะกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มูลค่า สี่ร้อย เอ้ย สี่พันสี่ร้อย เอ็ม เลยนะ แม่งโคตรเดือด มา top สองร้อย ครับ ใบแรก ไป โอ้โห ห้า เอ็ม โห โคตรงานหยาบอะ ไป โอ้โห สี่ เอ็ม หนักกว่าเดิม ใบต่อไป โอ้โห สามสิบเจ็ด เอ็ม ฮะ ถือว่ายัง top form top form ได้เยี่ยมมากครับ อื้อหือ กูเปิดได้เกือบตัวสุดท้ายเลยเหรอ บ้าไปแล้ว มา top ร้อยฮะ top ร้อยนี่ขอร้องแหละ ร้อย เอ็ม โผล่ขึ้นมาหน่อยดิ ใบแรกครับ จัดไปนะ อือหือ สามสิบหก เอ็ม โอ้โห สามสิบสาม เอ็ม ซีแมน ยังไม่ถึง ร้อย เอ็ม เลยอะ อะไรวะ ไป top ห้าสิบครับ ใบสุดท้ายแล้วนะ สำหรับไอ้กล่อง สี่ร้อย ครับ ยังไม่คุ้มเลยนะเนี่ย กล่อง สี่ร้อย กูเนี่ย ขอร้อง ขอตัวแพงๆ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม โห ผมเปิดไม่ได้ตัว top เลย <laughs> ชิบหาย ทำไมวะเนี่ย เปิดไม่ได้ตัว top เลยอะ โอเค ไม่เป็นไร กล่อง สี่ร้อย ช่างมันครับ อันเนี้ย กูไม่ได้ตัว top ให้ถีบเลย แม่ง เพราะมันห้าตัวนี้มันก็ top อยู่แล้วนะ แลนกิ๊ก แปดร้อย เอ็ม ฮะ เบเคนบาวเออร์ เจ็ดร้อยแปดสิบ เวียร่า โอ้โห เปิดสองใบนี่เป็นพัน เอ็ม เลยนะ ก็ลุยกันเลยดีกว่า ใบแรกครับ กิ๊กไป แลนกิ๊ก มา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เบเคนบาวเออร์ โอเค ได้ตัวที่สอง แจ๋ว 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 โอเคมา ใบต่อไปครับ แลนกิ๊ก จงถือกำเนิด ขอแลนกิ๊กนะใบนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มา โอ้โห ไลแอนกิ๊กตามอย่างที่ขอเอาไว้ โอ้โห มาว่ะ เนี่ย สองใบนี้คุ้ม คุ้มเลย โอ้โห แจ๋ว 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 อือหือ ได้สองตัว top ฮะ เจ๋งเป้ง ตอนนี้แม่งได้มาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ช่างหัวมันฮะ ใบนี้ ทีเด็ดมาอยู่ตรงใบนี้แหละ โอ้โห ไม่ได้เปิดการนี้เลยนะ เท่าที่ทำ channel มาใบนี้น่าจะเป็นใบแรกสำหรับผมนะ
Surprise, motherfucker.
อ้อตื่นเต้นแป๊บ สาธุขอให้ตัวท็อปออกมาเถอะ น้องเขาจะได้มีความสุขที่ได้ส่งมาให้กูเปิด เราจะเปิดกันในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โหริวัลโด โอ้โหยิดแค่โอ้โห คุ้ม คุ้มเลยครับ อือหือ มือทองอ่ะวันนี้ หมื่นแปดพันสองร้อย เอ็ม น้ำตาจะไหลครับ เหมือนบ้าไปแล้วนะเนี่ย ให้ตายเหอะ โอ้โห ปลื้มปิ่มมาก ขออยู่หน้านี้สักชั่วโมงนึงได้ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย แล้วก็มีเงิน เอ็ม อีกนะฮะ ที่เราได้มาครับ สองร้อย เอ็ม สองใบก็เป็น สี่ร้อย เอ็ม แล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบ เอ็ม นะ เดี๋ยวไปรวมราคานักเตะหน่อย รวมราคานักเตะที่ได้มานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็ม หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ็ม ไป แล้วก็นี่ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เอ็ม ไปโดยประมาณนะ ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ครับ ประมาณ สองหมื่น เอ็ม กว่าๆเลยนะที่เราได้มาครับ ผมขี้เกียจบวกแบบเป๊ะๆนะ ก็ริวาโดมาตัวเดียวคือจบแล้วฮะ แม่งคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะ คุ้มจริงๆครับไอดีนี้นะ โอเคก็ขอบคุณเจ้าของไอดีมากเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมเปิดนะ ใครอยากจะส่งอะไรแบบนี้มาได้ก็ส่งมาได้นะ เดี๋ยวไปตีบวกท้ายคลิปอีกตัวหนึ่งแล้วกันไป มา เดี๋ยวตีบวกแปดกันต่อนะ มาดูซิว่าวันนี้จะมือทองจริงไหม เดี๋ยวเข้าไปเลย สูตรวันนี้ใช้สูตรเลยดี อาชนสักห้าทีแล้วกันครับ หนึ่งแล้วนะ สองครับ ไม่ได้บวกแปดนานแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย สามครับ ไป ผมใช้แต้มด้วยนะเนี่ย สี่ รอบนี้รอบสุดท้ายนะฮะ รอบที่ห้า ไป เลตันเบน มาหน่อย สายเหลือง มือทอง กระดอง เต่า โอ้โหเย้ย ตัวนี้แตกว่ะ แต่คือความรู้สึกผมตอนนี้มันคือเจ้าของที่เขาอาจจะเสียใจเว้ย แต่ตอนนี้คือผมมีความสุขอย่างนึงคือผมเปิดได้นักเตะที่โคตรแพงมากๆนะ ตอนนี้เลตันเบนได้ไปสู่สุคติแล้วฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยทีมของผมแล้วกันนะ จะเปิดหน้าตาทีมให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> คือไม่ใช่อะไรมาเปิดนี่ก็คือนี่เว้ย เปิดริวาโดตัวเดียวแม่งเกือบเท่าทีมกูแล้วอะ น้อยใจว่ะ <laughs> คือเราเติมไปเป็นแบบสามสี่หมื่นนะ แต่ว่าถ้าเราเก็บสามสี่หมื่นนั้นอะมาเติมล็อกเกอร์ตอนเนี้ย กูรวยไปรัดทีมกูอะ <laughs> ไม่น่าเลย โอ้โห เนี่ยฮะ เนี่ยทีมผมเนี่ยเล่นมาชาหนึ่งละ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้มาคอมเมนต์แรกกันไวๆนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ